ลูกหลานมีก็สิแกงน้องงัวให้เบิ่งมื้อนี้งัวเจ้าของออกอยู่หน้าเมื่อคืนพ่อใหญ่เรามาส่งมื้อเช้า มื้อนี้วันที่สองเมษา นี่น้องงัวเจ้าของเลยนี่ สิล้างนี่แล้วก็เลยสิต้มต้มแล้วก็สิแกง บ่ได้ซื้อเลยนี่งัวเจ้าของ <coughs> ล้างซะก่อน ถ้ามันซื้อบนแพงเติบบ่นี่ คั่วแม่ก็กับคั่วบ้านๆเลยสิล่ะ ล้างหลายๆหน้า มันก็บ่ยาดอกแต่ว่า เพื่อความสะอาดสะอาด ล้างแล้วก็สิต้มให้เบิ่ง แล้วสิแกง ของหน่อย แบ่งกันกินตัว หนองมัน เฮ็ดน้ำตาลออกแน่ เอาเอาห่วงนามาน้องเมษา น้องเมษาหักอีสาน เอาออกจากปากแน่ น้องเมษาหักอีสานในหันเกิดวันที่หนึ่งเมษาสี่ทุ่ม
ไปตากแดดจะข่าว ไขมัน
เดี๋ยวสิแกงน้องให้เบิ่ง นี่เอื่อยมัน
ที่จะบ่ลง
อืมเดี๋ยวมันจะสิโดดดอก
นี่ก็เป็นตอนสุกแล้วบัดนี้เราสิเอาไปแกงอยู่นาเด้อบัดนี้
มาอยากอยู่บ่ ว้ายน้องงัวเมืองเอื่อยมันอยู่หน้าเนาะ เห็นแล้วมา มาต้มกันเอา
น้องวัวตายบ่
บ่เด้น้องมันไม่เอื่อยมันก็อยู่หน้าพุ่นแหละ ประมาณนี้
ตัวน้อยตัวหนึ่งมันยังบ่ตายบ่
เออ เอาหัวตะไคร้ลงซะงัวเฮา บอกเซโลแน่ เซโลบอกดาเลยน้องงัวในงัวนะได้เบิ่งสิเด้อ บ่เบ้าไม่นะเบ้าเซโลฟังในโทรศัพท์ไป ไป นี่ก็แจงน้องงัวต้มน้องงัว เบ้าไม่นะลูก สวัสดีครับภาคอีสานบ้านเฮาแน่ นี่แหละภาคอีสานบ้านเฮาลูกหลาน นี่เฮ็ดแบบบ้านๆเลย
บางลาซีเลนเตะคน
นั่นดิโอ้ย มีก็ภาคอีสาน สิต้มน้องงัวให้เบิ่งมื้อบ้านก็สุกแล้วก็สิแกงแบ่งพี่แบ่งน้อง สืบสานวัฒนธรรมโบราณเฮาแบบเพิ่นว่า
ขี่บนนะ ขี่บนนั้นดำดำ
น้องงัว ปานนี้ คันแกะคันงัวออกลูกเลยน้องมันแกงแล้วก็แบ่งกันมันจังแพจังพื้นเพิ่นว่า ต้มสุกแล้วก็มาปาดโลด ข้านาสิปาดในกันผู้ละ ไข่สาสองไข่สามันก็สิบ่ทั่วบ่ถึงนี่เขาเอิ้นว่ามาไข่สานี่ นี่ แซ่บนี่ ธรรมดามีก็กินแต่เฮือนเจ้าของก็ได้แต่ว่าเฮาหักกัน ซั่วสิได้กินของตลาดบ่อึดดอก เพิ่นมันบ่ถ่วนเพิ่นก็ไปเฮ็ดก็มีเขาเอิ้นมาหนองในนั่น นี่คือครบปีครบเดือนเขาจังออกนี่ ผลงานของ หมอแดงดูแม่อึ่งยายอึ่งหั่นล่ะผู้เพิ่นออกอีหยังซื้อเพิ่นเหมือนมาออกคลิปนำแม่ยายกอนั่น อีหยังก็นามสกุลบุญยั่งนั่น ซื้อเพิ่นมาจังไดก็ ปาดมุนหลายก็บ่เห็นมักไข่สานี่มักไข่สานี่ ปาดไปเรื่อยๆสิเว้าให้ฟัง บ่ได้ตัวเลยบ่ได้ซื้อมาแต่ไสเลยนี่ของเจ้าของมื้อเช้าก็เบิ่งล่ะตั้งชื่อให้น้องเมษาล่ะ ให้ลูกสาวตัวมื้อนี้แม่ยายกอ หมอแดงเพิ่นมาแต่งลูกสาวให้ ผู้งามนั่นเพิ่นก็ใส่แกงใส่คือกันนี่ นี่แม่นใบผักอีเลิศนี่ ยี่นี่แม่นใบผักอีเลิศกับใบมะพริกบ้านเฮา เฮาใส่หลายเพราะว่าพี่น้องเฮาหลายคน หั่นลงไว้ เตรียมผักแล้วก่อนตอนที่หม้อสิเดือดอีก อีสานบ้านเฮาเป็นจังซั่นแหละสืบสานวัฒนธรรม อีสานบ้านเฮา เนี่ยก็ก็ยังบอกละคอมเมนต์ก็ให้ม่วนๆอย่าสิเว้าบ่ม่วนให้กันมันบ่อยากอ่าน คันผู้อยากเบิ่งนั่นเป็นจังไดก็ม่วนคันเบิ่งเบิ่งให้มีความสุขคันเบิ่งเพื่อความติเตือนนั่นแม่นสิดีปานใดก็ว่าบ่ดี บ่ได้ว่าให้ไผจักคนหรอก แต่ว่าอยากให้คอมเมนต์อยากให้เว้าม่วนๆคันตีก็ตีม่วนๆมือกล้องก็มือกล้องใหม่นี่ล่ะเฮ็ดจังไดล่ะแนวอยู่ไกลกันกับ อันผู้เพิ่นถ่ายทำอีหลี อีหยังก็คือสิฮู้อยู่คู่มื้อนี้สิเว้าท้อก็ย้อนแม่ยายกอขึ้นฮอดลูกหลานนี่ล่ะจังว่า ได้เฮ็ดแม่นบ่งามหรือจังไดก็พยายามเฮ็ดนี่ล่ะเพื่อความคิดฮอดของเฮา ให้คลายเครียดให้คลายคิดฮอดลงแหน่หน่อยหนึ่ง ช่วยให้เซาคิดฮอดลูกหลาน เฮ็ดลงไปแล้วลูกหลานคอมเมนต์มาหรือเว้าให้ฟังก็ดีใจว่า ยังถาเบิ่งแม่ยายกออยู่ตัวนี่บ่ว่ามันลืมแล้ว ก็ยังบอกแล้วว่า รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆอย่าสิเว้าความบ่ม่วนให้ ต้นหอมเฮา ข้อยบ่ได้ติฮักคนนะข้อยฮักอีหลีข้อยอ่านความม่วนข้อยก็ม่วนอีหลี ข้อยดีใจมีกำลังใจ คือได้ยาหลายหากมาใส่คือหยังนี่เห็นลูกหลานเบิ่งว่าโอ้ยคือเป็นตาแซ่บแท้น้อ คือดีแท้น้อมีใหญ่เอ้ย คือฮอดกันจังซั่นจังซี้อ่านี่คือดีใจ อาเดือดระบาดนี่สิยกลงตักแบ่งพี่แบ่งน้องได้บัด
กินย่างงัว
เออ ลุกมือแล้วหนีก็สิห้ามแบ่งห้ามหงาย เลือดระบบหมอแม่คือบ่แล้วฟ้าปิดว่ะ จังฝามันใหญ่กว่าบ่แม่นเลย หัวตะไคร้เฮาสิใส่ก่อน หัวตะไคร้เฮาเฮ็ดปิดไว้บาดนะ เพิ่นเดือดแห้งๆเฮาก็จะเอาเครื่องซุ่มนั่นลง เอามาปาดตัวนี้บาดนี้ ไปแน่ล่ะ อ้าว นั่นดิ ในหม้อใหญ่ทั้งผักทั้งน้ำตัว พี่เขาก็บ่ตำมาหาลูกหลานเฮาอยากผู้ใหญ่อยากก็กัดแซวนี่ เฮ็ดแบบโบราณโลดเฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้า บ่ต้องเอาความสุขผู้ใหญ่เอาเด็กน้อยไปนำ มันได้สิซีมบางน้ำมันก่อนก่อน อืมเขาจักอยู่ไส ใส่แต่เกลือซื่อๆได้นี่ก็แซ่บละบ่ได้เกี่ยวกับชูรสเลยเอาแบบบ้านเฮาเอาปิดไว้เพิ่นเดือดเพิ่นเอาออกว่างยกลงเนาะ นี่ถุงกับยางเตรียมมาให้อ้ายให้น้อง
ใจเลยมันเหนียว
เอา หัดไว้ หัดให้อ้ายให้น้องเฮา จักไปได้น้อยได้หลายบ่จักหรอก สิปิดคลิปแล้วตัวนี้เฮาสิแจกพี่แจกน้องเอาไปแจกละก่อนแล้วก็มีตักไปเพิ่นอยากเนี่ย ก็ฮักแพงแบ่งปันกันสิล่ะมีน้อยก็กินน้อย ให้ลูกหลานฮักช่องฮักอีสานบ้านเฮาแน่เด้อติดตามเฟซมียกอฮักอีสานแน่ล่ะก็ อ่าล่ะก็ทีมงานของเฮาทุกๆคนให้มีความสุขความเจริญเด้อลูกหลานเด้อทุกผู้ทุกคนจ้าติดตามคลิปตอนต่อไปอีก อ้าว เอา เอาว่านะพักลงซะก่อนเพราะว่าน้องงัวเฮาต้มสุกจนเปื่อยนั่น เอาพักลงซะก่อน กัน เอ้ยหอม หอมกินผักอีเลิศหอมกินใบหมักพริก แล้วก็ผักอีตูต้นหอมเฮาหัวตะไคร้หอมใส่กัน แข่งกันตัว นี่ ไปสามัน ถ้าสิปาดให้ผู้เดียวก็อดก็บ่ก็สิบ่อิ่มกัน ผู้หนึ่งได้ยินก็สิเครียดก็สิว่าเป็นหยังคือบ่ได้กินเนาะแม่ใหญ่เกาะ ธรรมดาก็อยากข้อยมักคือหยังก็อยู่ไสข้อยก็ซื้อได้นี่ เฮา มื้อนี้แม่เกาะฮักอีสานบ้านเฮาสิ แกงน่องงัวให้เบิ่งเด้อมื้อเช้านี่ต้มแล้ว นี่น้ำต้มของเพิ่นน้ำซุปน้ำซุป ต้มน่องนั่นล่ะ น้ำซุปก็แปลว่าน้ำต้มน่องนั่นล่ะ วันเป็นดอกของ เรียนจบมาก็ว่าแม่อยากเฮ็ดเขาก็เลยพยายามเฮ็ดให้ ตอนนี้ดีหรือบ่ดีมันก็อยู่กับปากพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย แม่นว่าวาดรูปเอาก็มีความสุขอยู่ได้คู่มื้อนี่ทันสมัยแล้ว มีกล้องมีหยังถ่ายให้เบิ่ง ฮักแพงกันตัว แบ่งฮักแบ่งปันกัน มันสิแบ่งความเครียดให้กันได้ มีแต่ความม่วนซื่นตัว นี่เอามานี่มีแต่ของในให้ในในสวนนะว่าผักอีตูผักต้นหอมต้นหยังนี่ บักพริกเฮาบ่ต้องตำใส่หรอกเพราะว่าเล็กน้อยก็อยากนำเฮาก็เลยสิกินใส่เอา เฮาเฮ็ดแบบโบราณแกงก็แกงใส่เกลือ
อาหารตอนแม่มันกินเข้าไปสารอาหารมันอยู่
ในทวด ก้อนหมูผู้ที่หนึ่ง
หาผ้าเช็ดตัวบ่มี
อ้าวเรื่องง่วเนี่ยเอากินกิน โอ้ รสชาติไม่เลวที่กับ เอาเลยว่าจะ
คันตักแล้วว่าคือได้น้อยแท้ บ่อยากให้ได้มาซั่นเฮาก็จังอยากให้
ได้อีเหี้ย
น้อยพะโล้ว่าซั่นเฮาก็บ่อยากให้
ไอ้ปู
ดีใจคือหยังนี่หมู่เอามาส่ง
ได้ มันกินได้
อย่าปากลูกอย่าปาก